สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาเจอกับคุณครูฮันนี่อีกแล้วนะคะ ค่ะสัปดาห์นี้นะคะ เราเรียนรู้กันในหน่วยสาระแห่งสีสันใช่ไหมคะเด็กๆ วันนี้นะคะ คุณครูฮันนี่นะคะ จะมาชวนเด็กๆเรียนรู้ในเรื่องแม่สีและการผสมสีค่ะ แต่ว่าก่อนที่เราจะไปเรียนรู้เนื้อหาในวันนี้กันนั้น เดี๋ยวเราไปทบทวนกิจกรรมเบนยิมกันก่อนนะคะเด็กๆ ค่ะกิจกรรมเบนยิมในวันนี้นะคะ ก็คือกิจกรรมเบนยิมประกอบเพลงตบมือ 5 ครั้งนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเด็กๆมาทำกิจกรรมเบนยิมไปพร้อมกับคุณครูเลยนะคะ ตบมือ 5 ครั้ง 1 2 3 4 5 ตบมือให้ดังกว่านี้ 1 2 3 4 5 ตบมือใหม่อีกที 1 2 3 4 5 ตบมือให้ดีกว่าเดิม 1 2 3 4 5 หัวเราะ 5 ครั้ง 5 5 5 5 5 หัวเราะให้ดังกว่านี้ 5 5 5 5 5 หัวเราะใหม่อีกที 5 5 5 5 5 หัวเราะให้ดีกว่าเดิม 5 5 5 5 5 เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ เด็กๆ อย่าลืมทำกิจกรรมเบนยิมบ่อยๆนะคะ เพราะว่ากิจกรรมเบนยิมนั้นจะช่วยพัฒนาสมองของเรานั่นเองค่ะ ได้ทำกิจกรรมเบนยิมไปแล้วคุณครูว่าเด็กๆ พร้อมที่จะเรียนรู้กันแล้วใช่ไหมคะ ถ้าอย่างนั้นนะคะ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้พร้อมกันเลยดีกว่านะคะ ว่าแม่สีนั้นมีสีอะไรบ้างค่ะ และการผสมสีนั้นเอาสีมาผสมกัน แล้วเราจะได้กลายเป็นสีอะไรกันค่ะ เด็กๆสงสัยและอยากรู้กันแล้วใช่ไหมคะ ถ้าอย่างนั้นนะคะ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้พร้อมกันเลยดีกว่านะคะ เด็กๆ
เรามาเริ่มเรียนกันต่อเลยค่ะ เรามาเริ่มที่สีขั้นที่ 1 หรือแม่สีค่ะ เด็กๆพอจะทราบไหมคะว่าแม่สีมีทั้งหมดกี่สี และมีสีอะไรบ้างเอ่ย แม่สีมีทั้งหมด 3 สีค่ะ ได้แก่ สีแดง สีเหลือง และสีน้ำเงินค่ะ ต่อไปสีขั้นที่ 2 ค่ะ เป็นสีที่เกิดขึ้นจากสีขั้นที่ 1 หรือที่เราเรียกว่าแม่สี ได้แก่สีแดง สีเหลือง และสีน้ำเงิน นำมาผสมกัน ก็จะทำให้เกิดสีใหม่ทั้งหมด 3 สี ได้แก่ สีแดงผสมกับสีเหลืองจะกลายเป็นสีส้มค่ะ ต่อไปสีแดงผสมกับสีน้ำเงินก็จะกลายเป็นสีม่วงค่ะ และสีเหลืองผสมกับสีน้ำเงินจะกลายเป็นสีเขียวนั่นเองค่ะ ต่อไปสีขั้นที่ 3 ค่ะ สีผสมขั้นที่ 3 คือการผสมสีระหว่างสีขั้นที่ 1 กับสีขั้นที่ 2 นำมาผสมกันทำให้เกิดสีใหม่ทั้งหมด 6 สี จะมีสีอะไรบ้างนั้น เรามาดูกันต่อเลยค่ะ สีขั้นที่ 3 ได้แก่ สีแดง ผสมกับสีส้ม กลายเป็นสีส้มแดงค่ะ ต่อไปสีแดง ผสมกับสีม่วง กลายเป็นสีม่วงอ่อนค่ะ สีเหลืองผสมกับสีส้ม ก็จะกลายเป็นสีเหลืองเข้มค่ะ ต่อไปสีเหลืองผสมกับสีเขียว กลายเป็นสีเขียวอ่อนค่ะ สีน้ำเงินผสมกับสีม่วง ก็จะกลายเป็นสีครามค่ะ และสีน้ำเงินผสมกับสีเขียวก็จะกลายเป็นสีเขียวเข้มนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาทบทวนกันอีกครั้งนะคะ สีขั้นที่ 1 ได้แก่ สีแดง สีเหลือง และสีน้ำเงินค่ะ ต่อไปสีขั้นที่ 2 ได้แก่ สีส้ม สีม่วง และสีเขียวค่ะ ต่อไปสีขั้นที่ 3 ได้แก่ สีส้มแดง สีม่วงอ่อน สีเหลืองเข้ม สีเขียวอ่อน สีคราม และสีเขียวเข้มค่ะ สีทั้งหมดนี้นะคะ เรียกอีกอย่างหนึ่งว่าวงจรสีนั่นเองค่ะ
ได้เรียนรู้เนื้อหากันไปแล้ว กิจกรรมต่อไปนะคะที่คุณครูจะมาชวนเด็กๆทำกันก็คือกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์นะคะ ค่ะ กิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์นะคะก็คือการพับกระดาษสีเป็นรูปสุนัขจิ้งจอกค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนวิธีการพับพร้อมๆกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะก็ให้เด็กๆตัดกระดาษนะคะ เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสขนาด 15 x 15 เซนติเมตรนะคะ หลังจากนั้นก็ให้พับออกมานะคะ เป็นรูปสามเหลี่ยมแบบนี้เลยค่ะ และถ้าเกิดว่าเศษกระดาษที่เหลือไม่เท่ากันนะคะ ก็ให้เด็กๆใช้กรรไกรนะคะ ตัดออกให้มันเท่ากัน แต่ว่าจะต้องระมัดระวังในการใช้ด้วยนะคะเด็กๆ เมื่อตัดเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้เด็กๆนำมุมด้านบนนะคะ ที่เป็นรูปสามเหลี่ยมนั้น พับลงมานะคะ ด้านล่างแบบนี้นะคะ เมื่อพับเสร็จแล้วนะคะ ก็ให้เด็กๆพับมุมขึ้นไปแบบนี้เลยนะคะ โดยนะคะพับทั้งสองด้านไปชนกันแบบนี้ค่ะ เราก็จะพลิกกลับมานะคะได้แบบนี้ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะวาดตาแล้วก็จมูกนะคะ ให้กับสุนัขจิ้งจอกของเราค่ะ วาดแล้วก็ระบายสีสีดำให้สวยงามนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะได้หน้าตาเป็นแบบนี้เลยค่ะ
งานมอบหมายในวันนี้นะคะ คุณครูให้เด็กๆพับกระดาษเป็นรูปสุนัขจิ้งจอกนะคะ เมื่อพับเสร็จแล้วอย่าลืมถ่ายรูปคู่กับผลงานนะคะ แล้วส่งมาให้คุณครูดูทางไลน์ด้วยนะคะเด็กๆ แล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปนะคะ บ๊ายบาย